สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะ กับรายการคุยข่าวเช้าเช่นเคยค่ะ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ มาบอกเล่าให้กับท่านผู้ชมท่านฟังได้รับทราบค่ะ ในการลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหากันเลยทีเดียวค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลร่วมกับผู้นำชุมชน ลงพื้นที่สำรวจแหล่งน้ำสำรองสำหรับบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภค และน้ำทางการเกษตรของประชาชน เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ประชาชน ณ บ้านหนองแดงใหม่ ตำบลหนองแดง อำเภอแม่จริม จังหวัดน่านนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดช่วยเหลือประชาชน ร่วมกับกรมการปกครอง อำเภอสบเมย และส่วนราชการในพื้นที่ ดำเนินการซ่อมแซมบ้านของประชาชน และบ้านของที่อำเภอแม่ขะตวนที่ประสบเหตุวาตภัย ต้นไม้ล้มทับบ้านพักอาศัย ณ ตำบลสบเมย อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ